พี่อยากได้คู่ซ้อมตอนนี้ประเด็นเลย
เอ้ยแต่ผมเป็นนักมวยเก่านะพี่
อย่าว่าเถอะ
จริง
มึงเนี่ยเป็นนักมวย
ก่อนมาแข่งรถเนี่ยผมต่อยแบบได้ถ้วยได้เหรียญอะไรมาเต็มเลยผมไม่อยากจะโม้
เดี๋ยวลองซ้อมกันดูนะครับเอาลงนวมกี่ยกดี 3 ใบไหม3
มา
ใบไหม
10ไปเลย
โอ้โห
3มันนิ่มๆ
เราลองดูก่อนว่าจะไปถึง10หรือเปล่า
ครับ
โอเคมองกันนะครับยกแรกห้ามกัดหูชก
เอ้ย
มาครับนอยไดโว่ บุญมีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยมันเป็นมวยจริงว่ะ
นักมวยเก่าจริงไหมเนี่ย
กี่หมัดแล้ววะ
ตีหมักแล้ว สีพ่อมึงเลยไอ้สินใสไปตั้ง8แล้ว
โอ้ยมันเป็นมวยจริงว่ะ โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ยนี่มันหมัด
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ต่อยแม่งเลย มึงจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย
มวยบ้านผมไงพี่
บุญมีร้านใหม่เราใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะอยู่ที่รังสิตนะตอนนี้เราย้ายมาอยู่รังสิตแล้วเนี่ยอันนี้คือร้านเราข้างในเตรียมทางขึ้นแล้วเรียบร้อยไม่รู้แข็งแรงว่า
แข็งแรงพี่แข็งแรง
ขับรถขึ้นเดี๋ยวเราเอากระจกนี้ออกติดป้ายเล็กๆตรงนี้ก็พอแล้ว
ป้ายชื่อว่าอะไร
ไดโวนี่แหละแต่ว่าไม่ได้เครียดเรื่องนั้นในเดตอนนี้มันพี่ให้ต่อยไอดอลไฟมึงก็รู้แต่ว่ายังหาที่ชกไม่ได้เลยพี่เห็นตรงนี้เขามีสอนมวยอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาสอนมวยแบบไหนพี่อยากได้คู่ซ้อมตอนนี้ประเด็นเลย
ไดโว เอ้ยแต่ผมเป็นนักมวยเก่านะพี่
อย่าว่าเถอะ
จริง
มึงเนี่ยเป็นนักมวย
ก่อนมาแข่งรถเนี่ยผมต่อยแบบได้ถ้วยได้เหรียญอะไรมาเต็มเลยผมไม่อยากจะโม้
ต่อยมวยเขาไม่ได้คาดเข็มขัดบอมมันได้ถ้วยบอ
ได้ถ้วยพี่
<laughs> ใช่เหรอ
ได้ถ้วย
นึกว่าต่อยมวยมันได้เข็มขัดได้อะไรพวกนั้น
ได้เหรียญทองโอลิมปิก
อ๋อต่อยจังหวัดไหน
ต่อยบุรีรัมย์พี่
ต่อยบุรีรัมย์
ตั้งแต่บุรีรัมย์ยันอุบลยันเหนือใต้นู่นอะสลับกันไปมั่วเลยพี่
ก่อนมึงมาแข่งรถคือมึงต่อยมวยมาก่อน
ใช่พี่
นี่เพิ่งรู้นะนี่ต่อยมากี่ปีต่อยตั้งแต่อายุกี่ขวบ
ต่อยตั้งแต่8 ขวบอะพี่
8 ขวบตอนนี้โหมึงต่อยมาเกือบ10 ปีแล้วดิ
ใช่พี่
กูเอาเรื่องว่ะ
ผมเป็นคู่ซ้อมให้ครับเพราะว่า
มึงจะเป็นคู่ซ้อมให้กูในวันนี้
ใช่พี่เดี๋ยวผมเป็นแบบเดี๋ยวเป็นโค้ชให้ไง
เอ้ ยจะไปสอนพี่ซะแล้ว
จริงพี่เอา
จริงปะเนี่ย
ผมสุดไง
พี่แต่งตัวมาพร้อมแล้วครบเซตแล้วเนี่ย
เฮ้ย สุดเลยพี่อันนี้ก็พร้อมลงเลยเด็
ก็ลองดูได้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครจะซื้อรถบิ๊กไบค์มือ 2 รับซื้อพร้อมขายต่อมาได้ที่เพจ Daivo Zone นะครับผมโอเคก่อนไปซ้อมมวยให้บุญมีซ้อมมวยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับตอนนี้ซับเรานิ่งมากๆเลยนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงแบบไอ้นี้จริงๆว่ะ
ครับผม ใช่ เฮ้ยพี่ดูหุ่นผมดิพี่ดูขาผมดิ
ดำดีว่ะอันนี้แทงเข่าเยอะใช่ไหมนี่
เฮ้ย <laughs> ใช่พี่แทงเข่า
โอ
แทง้เข่า
แทงเข่าหรือแทงเขา
แทงเขาพี่
สุดว่ะ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม
อันนี้ค่ายมวยหรือว่าอะไรครับเนี่ยตรงนี้
ครับตรงนี้ก็จะเป็นยิมที่ว่าเราสอนมวยไทยนะครับผมก็จะเป็นมวยไทยด้วยแล้วก็มี
อ่าฮะ
weight training ฟิตเนสอะไรพวกนี้ด้วยครับผม
อ๋อพอดีนี่น้องผมมันบอกว่ามันเป็นนักมวยเก่า
เฮ้ยนักมวยเนี่ย
วันนี้เขาเลยใช่เขาเลยจะมาเป็นโค้ชให้ผมดูหน่อยเขาอยากลงนวมให้ผมเป็นคู่ชก
ใช่พี่
อ๋อ
เขาไง
ได้ครับได้เพราะว่าที่นี่ก็เราก็สอนตั้งแต่แบบว่าการออกกำลังกายไปถึงว่ามวยอาชีพอะไรได้
เลยผม อ๋อลงนวมเลยฮะ
ครับ ครับผม
งั้นวันนี้ผมขอ ยืมพื้นที่สักนิดนึงได้ไหม
อ้าวได้
แล้วก็แบบ
ไป
มีกรรมการด้วยใช่ไหมคนนี้อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาแต่ใส่ด้วย
วันนี้ เอ้า
โอ้
มูจักกันบ่
โอ้ย
มูจักบักฮานี่บ่
เอาคนบ้านใดครับ
จักจักบุญมีหมูเก่าข่อยได้นี่
โอ้
เอาแมนบ่
โอ้ยเอาแสดงว่าชกมาด้วยกันเหรอ
เอ้ย สมัยต่อยมวยกันแต่น้อยแล้ว
แมน
โอ้ติดตามบ้านมึงอยู่ไหนนะ
บุรีรัมย์ครับ
ไอ้
บุรีรัมย์เหมือนกัน
อยู่ไหนเอ้า
เอาบุรีรัมย์อำเภอใดครับ
โอ้ยข่อยเพิ่มเมืองเหรอเพิ่มเมืองบุรีรัมย์อ่ะงาน
ผมอำเภอละไปมานครับ
โอ้โชคดี
อ๋อ
ละไปมาน
มากๆเลยได้มาเจอวันนี้พี่เป็นกรรมการให้หน่อยได้ไหม
เอ้ย
เขาบอกว่าเป็นมวยเก่ามาบุญมีศิษย์แม่ปุ้ยนี่
เฮ้ย
โอ้ยได้พี่ได้
เฮ้ย ครับผม
เลย
เดี๋ยวลองซ้อมกันดูนะครับเอาลงนวมกี่ยกดี
สามใบไหมสามใบไหม
มา 10ไปเลย
โอ้โห
สามมันนิ่ม
เราลองดูก่อนว่าจะไปถึง10หรือเปล่า
ๆครับ
โอเค
โอเคไปครับมีนวมอยู่เนาะผมยืมนวมด้วยได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
โอเค
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
อันนี้โป๊
อันนี้ซ้อมนะซ้อมล้มไว้ก่อนนะ
ซ้อมล้ม
นี่ครับรวมของราชาบ็อกซิ่งนะครับ
โอ้ โอ้ที่นี่
นี่ห้องบ้านเลยครับ
ใช้ยี่ห้อนี้เลย
ถูกต้องครับนู่นกระสอบก็เหมือนกันครับผม
ครับผม
โอ้โห
เขาสุด
เดี๋ยว
ในรุ่น
พี่อยู่ทีมขาวเอาทีมดำไป
เอาใช่นี่โอ้นี่คนบ้านเดียวกันบุรีรัมย์
พี่อยู่ทีมไว้
พันมืออะไรกันก่อนไหมล่ะ
เอ้ยเราใส่เลย
ไปเลยอ๋อเอาแบบว่า
ใส่เลยพี่
เพราะว่าเ
ทดสอบก่อนเลยใช่ไหม
ไม่ถนัด
ขาเป็นมวยอยู่แล้วไง
พันมืออะไรอ่อนอยากต่อยแบบเนื้อแบบข้อแขนหักอะไรอย่างงี้
อ๋ออยากแขนหัก
อ๋อได้อยากชนะ
แขนหักใช่พี่
เอามาลองรับลูกเตะสักทีดิ
โอ้โชคดีมากเลยนะครับที่เราได้พื้นที่ลองลงนวมนะครับไอบอลเป็นกรรมการได้บ่
เอามา ได้ครับได้ครับ
มา เอ้ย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 
นี่เราอยู่กับกันที่ เทมโปบ็อกนะครับนี่อยู่กับบุญมี
ครับ ศิษย์แม่ปุ้ยครับผม
แล้วก็หน่อย
ไดโวฮะ
มองกันนะครับยกแรกห้ามกัดหูชกเอ้ย
เอ้ย
ครับนอยไดโอ บุญมีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันเป็นมวยจริงว่ะ
นี่มันนักมวยเก่าจริงไหมเนี่ยบุญมี
กี่หมัดแล้ววะ
ตีหมักแล้ว สี่พ่อมึงเลยไอ้สินใสไปตั้ง8แล้ว
โอ้ยมันเป็นมวยจริงว่ะ
นี่มันนักมวยเก่าจริงไหมเนี่ย
โอ้ยอู้ไอบอล
นับก่อนไหมนับ
ไหวไหวไหวมือนิดหน่อยจะไหวอยู่
4 การตั้งการ 6 7 8 ไอ้เฮ้ยไปเว้ยเอาเลย
โอเค เอา
ผมมีจังหวะเลยอะไรผมมี
มึงแล่นหนีไปไหน วิ่งหนีไป โอ้ยมึงก็อย่าต่อยจริงหลายกูเจ็บ
เอาใช่ดิ
มึงต่อยแบบแปะแปะแปะเฉยๆไหมไหว
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยยังวะ มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยพี่
เต็มบอก
โอ้
เฮ้ยกลับมาเร็ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยนี่มันหมัด
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ต่อยแม่งเลยมึงจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย
มวยบ้านผมไงพี่
โอ้
1
หนึ่ง
2
เอาสอง
3
มา
4
ไหวฮะ
5
มา
6 7 8
เออ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาหมัดเอาหมัดเอาไว้ข้างบน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
2 3 4 การ5 6 7 8
เอ้ยมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรของ เอา
โอ้โห เฮ้ย1 2
เอา
3 4 5 8 9
โอ้ อันนี้คือผมชนะเหรอ
ผู้ชนะครับนอยไดโว่
เอายังไม่ทันทำอะไรเลยมันต่อยมันล้มของมันเองยังไม่ต่อยสักหมัดเลยดิ
โอ้ยมวยบ้านไหนนะเป็นอะไรดิเป็นอะไรอากาศเป็นอะไรดิ
เหนื่อยครับ
พอ ไหนยก
โอ้ยเอาไม้มานี่เลยไม้มานี่เลยแล้วมึงบอกโอ้ยต่อยมวยมาเป็น10 ปีเอาของจริงดีกว่าพี่บูม
ครับผม
ผมซ้อมกับไอ้นี่ดูมันเดินเป็นไม่ไหวแล้วน่ะ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เลยพี่บูม
ไม่ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ราคาคุยอย่างเดียว
ผมยังไม่ได้ต่อยไปไหนเลยเนี่ยโห
มาเอางี้ถ้าเผื่อว่าเราจะซ้อมนะเดี๋ยวมา train กับพวกผมเลยดีกว่า
ได้จริงเหรอพี่
ได้ครับผม
ผมนี่จะมีไปต่อย Idol Fight เนี่ยเดือนตุลาเนี่ย
เดือนตุลา
2 เดือน
อ๋อ
จะทันเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกก่อนนะว่าขาผมไม่ดีแล้วเกิดอุบัติเหตุมานะ
อ๋อแต่ว่าเราตอนนี้เราเดินได้ทรงตัวได้
ใช่ได้นิดหน่อยอาจจะต้องหัดพื้นฐานใหม่เลยผมไม่รู้ว่าต่อยมวยมันต้องต่อยยังไงด้วยเมื่อกี้โดนพน่วมเลย
อ๋อโอเคไม่มีปัญหาครับเพราะว่าที่นี่เราสอนตั้งแต่พื้นฐานอยู่แล้วนะครับตั้งแต่การเดินการตั้งการ์ดนะครับการออกอาวุธเบื้องต้นอะไรแบบนี้
โอเคพี่บูมที่นี่คือที่ไหนครับผมจะให้ผมมาซ้อมแล้วเนี่ยโหดีใจเลย
ที่นี่นะครับยิม Tempo Box Studio นะครับอยู่ในเมืองเอกครับใกล้มอรังสิตเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับติดต่อได้ทางเพจ Facebook Tempo Box Studio มวยไทยฟิตเนสนะครับ IG ก็มีครับ TikTok ก็มีครับแล้วก็เดี๋ยว LINE กับเบอร์โทรก็ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งครับแล้วก็จบคลาสสุดท้ายตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งครับผม
โอ้โหโอเคครับไว้ติดตามชมคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะให้พี่บูมสอนให้พี่ทั้งหมดสอนครูมวยสอนทั้งหมดผมต้องต่อย Idol Fight ชนะให้ได้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูโรศิษย์ไมเมดเนตปะทะNoiDaivo รวมคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์ม มากกว่า 80 ล้านผู้ติดตาม งานอีเวนต์ของคนออนไลน์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันศุกร์ที่ 13 และวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมนี้ณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ